ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกกี่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่าง ชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับ ได้เทพพระพุทธครับ พระพิฆเนศปางราชาโทครับ ไก่ทองปราบชาละวันครับ โดยรวมมีอะไรที่ไปที่สุดและ work มากนะครับในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่หนึ่งนะครับ ขอเพียงแค่คุณพูดจาดีหน่อย มี mindset แบบคนรวยนิดนึง แล้วก็ อย่าทำตามใจลงเองครับ รับรองเลิศมากๆ แล้วก็เดินสุดยอดพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะมันก็มีอะไรที่ work แล้วก็ไปสวยมากๆ แล้วก็แล้วก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ได้ไพ่พระแม่ออกมาครับ พระแม่สุรดี แล้วก็พระเกศนะครับ โดยรวมถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็มีโอกาสไปได้สวยอย่างมากครับ ขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อย นะครับ ศึกษาบทของเป้าหมายให้ดีครับ เป็นคนดีศีลห้าครับ รับรอง working กว่า work แน่นอนนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับ ได้ไพ่ พระพาย พระแม่ธรณี แล้วก็ พระรากัสนาสีดาโดยรวมนะครับ ดวงประจำวันนี้ก็มีโอกาสไปได้สวยมากเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณ ไม่ควบคุม balance อารมณ์ให้ balance หน่อย จิตใจเข้มแข็งรักในคนตัวเองครับ รับรองดีแน่นอนนะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะตีนะครับ ระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้ระหว่างชุดหนึ่ง สอง สามในที่สุดขออนุญาตตีไปที่ชุดสองนะครับ เด่นสุดเพราะมีให้ดีหมดเลยครับ ไม่เสียไม่มีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้จ้าด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจะก็รบกวนกดติดตามช่องจะสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกับหมอนี่ สวัสดีครับ